ชุมชนแดงหม้อเป็นชุมชนที่เก่าแก่ มีอายุมากกว่า 130 ปี มีการโยกย้ายหนีภัยแล้งและโรคระบาดหลายครั้ง และในปีพุทธศักราช 2364 ได้อพยพหมู่บ้านมาตั้งบริเวณที่เรียกว่าท่าลาด ริมฝั่งแม่น้ำชี โดยเรียกชื่อหมู่บ้านว่า บ้านแดงหม้อ ชุมชนแดงหม้อประกอบด้วย2หมู่บ้าน คือบ้านแดงหม้อหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน มีจำนวนประชากรรวม 1,711 คน 301 ครัวเรือน วิถีชีวิตของคนในชุมชนแดงหม้อ ผูกพันและพึ่งพาความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำชี ในการดำรงชีวิตตลอดมา ชุมชนบ้านแดงหม้อ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำเสียจากโรงงานน้ำตาล ในจังหวัดขอนแก่น ได้ทำลายทรัพยากรสัตว์น้ำที่พึ่งพาทำมาหากินของคนในชุมชน หลวงปู่แสวง หรือพระครูสุนทรพัฒนาการ เจ้าอาวาสวัดบ้านแดงหม้อ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ชาวชุมชนให้ความเคารพเป็นอย่างสูง ดำริที่จะต้องหาหนทางฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำคืนมาให้ได้ ในปีพุทธศักราช 2537 หลวงปู่จึงได้เดินทางไปแสวงหาความรู้เรื่องการเพาะพันธุ์ปลาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุรินทร์
เขาปล่อยน้ำเสียลงมา ปลาก็เลยตายทั้งซี่ คือจังหวะเขาส่งไปเบิ่งงาน จังหวัดสุรินทร์ ไปเบิ่งผสมเทียมปลา ไปเบิ่งแล้วมันเป็นการทรมานสัตว์นำแหน่อิหยังแหน่ก็เลยมาคิดกันว่าเรา ให้เขาผสมกันเองอิหยังกันเองดีกว่าก็เลยมาจัดเป็นเขตอนุรักษ์เอาไว้ให้เขาผสมกันเอง เพราะว่าเราก็มีแหล่ง ให้เพาะพันธุ์ปลาอยู่
ในปีพุทธศักราช 2538 จึงได้มีการเรียกประชุมชาวบ้าน โดยเชิญประมงอำเภอเขื่องใน ในขณะนั้น คือนายบุญเกิดกลีบบัว และหัวหน้าหน่วยบริหารจัดการทรัพยากรประมงเขื่อนสิรินธร ขณะนั้นคือนายดรุณศักดิ์ใจเกื้อ ให้ความรู้คำแนะนำแก่ที่ประชุม ประกอบการตัดสินใจชุมชนมีมติให้กำหนดเขตอภัยทานสัตว์น้ำในลำน้ำชี หน้าวัดบ้านแดงหม้อ ความกว้าง 138 เมตร ความยาว 1,300 เมตร และได้กำหนดกฎระเบียบ กติกาสำหรับยึดถือปฏิบัติในการดูแลรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำในเขตอภัยทาน และในปีพุทธศักราช 2542 ได้ประกาศกำหนดให้แม่น้ำชี บริเวณหน้าวัดแดงหม้อ หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 เป็นที่จับสัตว์น้ำประเภทที่รักษาพืชพันธุ์ ในทุกวันที่ 9 กุมภาพันธ์กำหนดให้เป็นวันอนุรักษ์สัตว์น้ำของชุมชนแดงหม้อเป็นประจำทุกปี เป็นประเพณีที่ทุกคนในชุมชน ยึดถือปฏิบัติตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 เป็นจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลาร่วม 20 ปี และยังคงยึดถือปฏิบัติไปอย่างต่อเนื่อง ในวันดังกล่าว ได้จัดให้มีการทำบุญเลี้ยงพระ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดจนแผ่เมตตาให้สัตว์น้ำก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำชี สัตว์น้ำที่ปล่อยแต่ละคนที่ร่วมงานจะจัดหามาเอง ส่วนหนึ่งได้มาจากการสนับสนุนจากศูนย์วิจัย และพัฒนาประมงน้ำจืดอุบลราชธานี
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเห็นความสำคัญ ของการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ภายในชุมชนแดงหม้อซึ่งเกิดขึ้นจากชุมชนเอง เป็นความยั่งยืนที่จัดขึ้นมา
บ้านแดงหมอที่ได้มีเขตอนุรักษ์นี่พวกผม ถึงเป็นราษฎรอยู่บ้านแดงหมออยู่ในหมู่เขตหมู่1หมู่2นี่ได้รับประโยชน์ของ ในเขตอนุรักษ์นี่หลายครับ
จากความสำเร็จในการดำเนินงานบริหารจัดการทรัพยากรประมงของชุมชนแดงหม้อแห่งนี้ จึงเป็นที่สนใจของชุมชนอื่นๆ ในการศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้ขณะนี้มีการขยายผลจัดทำเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในชุมชน ตลอดลำน้ำชี เซ และลำน้ำมูลของจังหวัดอุบลราชธานีอีกเป็นจำนวนมาก การดำเนินการจัดทำประมงชุมชนวิถีคนแดงหม้อก่อให้เกิดคุณูปการอย่างใหญ่หลวง ต่อการฟื้นฟูทรัพยากรประมง ให้สามารถมีใช้อย่างยั่งยืน และเป็นแบบอย่างในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารโปรตีนจากสัตว์น้ำให้กับพื้นที่ชนบทอื่นได้เป็นอย่างดี วิถีน้ำ วิถีปลา วิถีคน วิถีชุมชนแดงหม้อ อุบลราชธานี